มามาเจอทีเด็ดแล้ว เจอทีเด็ดแล้ว
แม่นบ่นะ เอาเงียบๆ ป้าเสียงดัง
เออ
พุ่นน่ะ
มุดเข้าไปเอาโลด
เขาไปข้างในพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
บิมในอันนี่
โอ้ยพุ่นน่ะทะลุไปทางพุ่นน่ะ
ฮะ
ทะลุไปพูดน่ะ
ทะลุไปทางพุ่นดิ
เอาเสียมกูหายไปใส่วะ
แหม่มึง
เสียมกูหายไปไหน
เอาไปลงอยู่ว่างไว้ไหนบิม
มันต้องเอาใส่ถุงใหญ่เด้ใส่ถุงหน่อยผมว่ามันจะ
แม่นบนเลย
มีมาใส่ถุง
ไหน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 
นี่อันนี้ใช่ไหม
ไหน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 
อ้าวอีกแล้วพี่น้อง
เด็ดออกมาเด็ดมา เด็ดมาเบิ่งเบิ่งจักดอกเบิ่ง
นี่หนาไม่เก็บฟังหนีเลย แล้วผมขอไปเก็บข้างใน
โอ้ยบีม
ฮะป๊าดพูดนะ
บีมพุ่น ไปทางพุ่นไปแยกไปทางพุ่น
ตาม กูจะไปไหนก่อนดีกูไม่ได้เก็บเจ้าเทียอยู่
เอาถุงหน่อยมา
กูคาดจะยางไปยางมาอยู่ โอ้โหเห็ดชี่ พี่น้อง เห็ดอะไรสิ เห็ดปวกใช่ไหมนี่
หายใจบ่ยิ้มสู หายใจบ่
อันนี้บ่แม่นบ่
อันนั้นบ่แม่นอันนี้บ่แม่นนี่นี่แม่นแต่หมู่นี่
เดี๋ยว เอ้ามันก็บ่คือกันบ่วะ
บ่คือ
เหรอ
เบิ่งดีๆเด้อ
บ่คือบ่คือบ่คือ
โอ้นี่กำลังดันออกมาบางอย่างงามเลยว่ะนี่เนาะ
อือ
โอ้ยอยู่หม่องดังคนตัวนี้
อยู่ติดทานเลย
หม่อนคนบ่
อันนี้อะไรวะนี่
ไหนอันนั้นบ่แม่นเลยบ่แม่นอันเห็ดเมาเธอ มันเบิ่งง่ายๆเลย
โอ้ทีมันใส่เลือดจ้ะ
มันใกล้แล้วมันเฒ่าแล้วนี่
บ่มีคนมาเบิ่งมันเด้
อุ๊ยแม่
เฮ้ยต้นนี้คือบอกไปปลูกบ้านเนี่ยวะ เออต้นหยังวะ
อัดวิดีโอติ อ่ะ
โชว์หน่อยสิเอาดอกงามๆโชว์นะ
ดอกนี้เลยนี่เสือๆนี่
เออ
ถ้าผมเอากระตามามันจะดีเลย แต่ถึงมันคือกิเลส
พอเลยได้หมู่นี่กลับบ้านเลย
บอกว่า แต่ความมุ่ง
มันเฒ่าแล้ว
นี่แต่ความนั่งรอ
กิ๊กกิ๊ก
เออเดี๋ยว
มัน
เดี๋ยว
ในป่านี่หลายดีว่ะ ไอ้เหี้ยเอ้ยมันขึ้นมาแบบว่าคนบ่คิดพลาดเลยจริงว่ะ เฮ็ดนี่มึงก็ฉลาดคือกันนี่
เห็ดมันก็ฉลาดคือกันเนี่ยว่ะ หมดยัง
นี่นั่นนั่น
เฮ้ยรถมารถมาดับ
ดับไฟดับไฟ เอาไฟงูไฟลง
เขาบ่จอด
ใส่
นี่แม่นเบิดได้นี่
เออ
นี่ก็แม่นกำลังสิแตก นี่ก็แม่น เอาถุงมาเอาถุง
เอ๊ะ โอ้
ก็ไป บ่ห่างดอกเด้อ
ลาบพุ่งก็บ่ได้ดอกตัดเอา
ของแถว
ของแท้นี่
ดอกตุ่มๆนั่น
ถ้าเป็นตุ้มๆนี่มันบ่แม่นบ่
ถุงกะแม่น
แหน่
ไหน
บ่ว่านั่นที่ย่างมานั่นบ่แม่นดอกขึ้นเป็นกลุ่มปานนั้น
อันนี้กันยังไงกัน
โอ้ยเออเอออ้าวชิบหายแล้วกู
แม่นบ่
อัน
ดอกตูมมันกำลังเกิด
ดอกสูงเอาคันเอาได้ก็เอา
เดี๋ยว เดี๋ยวมัน
เอาอีก
โอ้ก็ไปยืนให้มันเกาะ
เอาจังไหน
มันก่อนแล้วมันออกบ่ได้
หมอนั่นเอาไปออกได้บ่ล่ะ
กุ๊กกิ๊กสู้ๆกุ๊กกิ๊กสู้ตาย
แขนสั่นคันมีเสียมนี่ได้เลยนะพล
เออ
เอาไม้เคลียร์
เอาไม้ขูดเอาบ่ได้บ่
นี่คุณ
ใบโล
บ่ได้เอามาติ
กูเอามาแล้วกูไปวางไว้ไสบุนี่
ดี
ว่าอยู่เสียงแหละดีมันดีดีเลย
โชว์โง่ให้ เห็ดดู
กูดกูดกูด นอนหลับเลย
กูคือลงทุนขนาดนี้วะ
พูดทำไมไม่มี
มีดอก
บ่คันมึงจ่อยกว่านี้มึงสิเข้าได้อยู่ดอก
ไลฟ์สด
เอานี่มาเก็บเอาบานนี่
มึงอ้วน
ฮะ
เอาต้องดูดีๆดอกตูมไหนดูดี
ถ่ายแมงเห็ดเมาอัดวิดีโอให้เขาเบิ่งบ่
เขาต้องดูดี
พล
มันแม่นบ่นี่
แม่ ใครก็ได้ได้วิดีโอตอนกูเก็บเห็ดเนี่ย
ดอกตูมมันอยู่นี่
ถ้ามันเต็มก็ยัดใส่ท้องมาเด้อ
กูอยากนอน
ตัวที่ใดมันจะลำบากขึ้นกันดี
กุ๊กกิ๊กสู้ๆกุ๊กกิ๊กสู้ตาย
สู้ตายเลย เนี่ยมาส่องเห็นดากกันเด้อ ส่องเห็นกันรถดาก้
โอ ยอันนั้นมันดอกนั้นมันงามแท้ดอกนั้นแหม
นี่แม่นี่แม่พูน่ะผู้แม่พูน่ะ
อีพ่ออีแม่
ผมอยากที่สอบ
โอ้ย กูอยากมือยาวขึ้นแม่นางเด้
เอาบ่เสียม มึงเอาไปใส่จำได้บ่
กูจำบ่ได้
ตดแปดออกมา
อยู่ข้างในมันก็มีอยู่เด้
อืดหลายตดแปดซะละ
คุณนี่ถ้าเอามาแต่เช้านี่ผมจะได้อยู่บ่
แม่นอุ๊บแม่นบ่ล่ะทางนอกมันสิออกอีกอยู่บ่
เดี๋ยว
มันสิบ่ได้หมุนเข้าข้างในอีกอยู่คือเก่า
ก็อึดแต่คนมาหาดอก
เขาสิซ่ากันเบิดบ้านแล้วบัดนี้ มาแล้วครับดอกนี้มาแล้วครับมาแล้วครับใกล้ความจริงแล้วครับ
ยังเป็นได้เอาอย่างเลย
ยังงามไหม สวยไหม
โอ้โหเก็บคนได้ไหม
มาเจอกับคนงาม
ตามมาเนาะ
ผู้น่ะดอก
แต่ตามมามันจะดีมันจะดูดีกว่านี้
เป็นไงครับ เดี๋ยวๆว่ากล้านั่งนะยานมันปากดากเนี่ย
วันหลังมาเอามีดตัวมาถางปลาไปเลย
แขวนออกมาแล้ว
โอ้โหสองดอกนั่น
นี่ทะลุมานี่ได้บ่เนี่ย
บ่ได้ดอกกุ๊กกิ๊ก
อียิ้มเกือบมึงมานั่งเนี่ย
เหมือนทางหัวเขาบิน
ยิ้มนะพดเอาเกือบมานั่งเนี่ยนี่ขอกินนั่งครับขอกินนอนเหยียดโตลงไป
เอาแล้วสวยแล้วกู
ลำบากเกือบอีกแล้ว
กูหาละเหลี่ยมก่อน มันสิปักหัวล้านดอก เอาออกบ่ได้เด้
เหยียบไม้มา
เออนั่นว่าแล้ว
มาได้บ่เธ
ว้า
ตอนเขาหมุนเขามาทางไหน
บ่
ตายแล้วกู
เดี๋ยว
แม่นบ่ล่ะ ทางเดียวกันบ่
เตลิดมาแล้วเนาะ ทะลุมานี่โลด
ตายกูตาย
ทางนี้ทางนี้
ยังไงเจ้าดวงนี้ได้วะ
โมเมน ทางไหนปะ
นี่แหมเธอทะลุมานี่
เออนี่เขาหมดไตนี่แบบนี้
เออ
อีกดอกเดียวเท่านั้น
เอาถุงมาบิมเอาถุงมาก่อนเดี๋ยวเขาหมุดมันนี่มันเดินมันนี่
โอเค
โอ้นี่ขาสวย
เดี๋ยวจะฝากด้วยเจน โอ้ยเนี่ย
อุ้ยขายาว
หามายาวๆมาบิบหามายาวๆมาอีกดอกเดียว
เดี๋ยว เดี๋ยวเขาออกไปได้เลยบิม เขาเดินอยู่นั่งออกไป
ยาวปานใด
นี่
ดอกสวยมากเลยนี่นี่นี่เอื้อมมือเดียว
มันสิหักบ่ล่ะนะ
มันกะสิหักเลยเอ้า
บ่ไหม้นี่ เอ้า
โอ้ยเก่งใช่ปะ
จริงๆได้หลายบ่
ปัด
โอ้
หลายบ่
ดอกตูม
ในดอกตูมเป็นเด้อ
ใช่ไหม ดอกมูนี่
โอ้
เบิดละติ
มีหลายดอกอยู่ดอกตูม
เอามาบ่
เอามาเบิดแหละ มันกำลังเกิดอีกมั้ง มันก็ต้องกำลังเกิดแหละ
เออ
เพราะมันเคยเกิดบ่มีไหมเกิดลายไหม
มันมี พวกใหม่ๆมันก็สิขึ้นมาใหม่อะ
เบิ่งละ
อีกเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
เข้ามาดอกมันนี่ตอนนี้
ฮะ
เดี๋ยวนะ
โอ้โห
เยอะดิ
เออแต่หอนหา อุ้ยดอกแตกอีดอก ดอกใหญ่ติ
เดี๋ยวนะพี่ทุ่มไม่ได้ อู้เอาถุงไงมาใส่เลยพี่
นี่
อืม
เอาใส่นี่ก็ได้
โอ้ยของถึงแค่เนี้ย
เขาต้องทำเบาๆเขาบ่มีกระตา ดิ ขาโคตรไง
My God
แม
ปากก่ลางเอาดี
ม อีพ่อไอ้แม่มึงปะ เมื่อพอแล้ว
มาแล้ว ตายแล้วกูเฮียแตนเฮียแตน
อู้ทำมา เจอดอกตูมใช่อยู่
เอา
นี่อีกดอกนึงนะพ้น
เอาออกเลย
โอ้ย
เอาออกเลย
ห่วย
เดี๋ยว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 
มันสิฮอดอยู่บ่มันจะเอาออกได้อยู่ติเอาไม้มิ่นเอาบ่
โอ้ไม่มีแล้ว
ตอนบ่มีน้ำใช่อยู่แล้วมันเป็นน้ำหอมอยู่
โอ้ยดีดน้ำใส่กัน เพิ่น
What is this?
เขาตัดออก
โอ้คิดว่าเสียมกูได้
เสาบ้านมีแต่แผล เจ้าของ
บ่มีดอก นี่แหละเขาเดินมาทางเดียวเขาจะเฮ็ด เดินบ่แม่น นี่เฮ็ดมอง
เออเพิ่น
ความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่น
แม่นนะเนาะขาหลุดไปข้างแม่ง
เห็ดเมามันสิคิวๆแม่นบ่
<laughs> บอกบ่ถูกเด้อบ่เคยดม
อันนี้เมาบ่
นี่นะคะ
คือเห็ดอยู่น้ำขอนไหม
เออ
อยู่ว่าได
เออออกมาแล้ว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 
เห็ดกระด้างบ่
ฮะ
คือมันคล้ายๆเห็ดกระดาษ
เรามีแต่ชิมุนมา
จักบ่รู้
หนึ่ง
<laughs> เดาเอา มะคือเหมือนเห็ดอยู่นำขอนไม้วะ
บักหลายหนึ่งเทิงๆ
กินบ่ได้
เอาละมึงจะไปส่องไกลหลายมันหมดบ่ฮอด
มามื้ออื่นเดี๋ยวกูพามาทางเอา